ได้แล้ว ได้ถั่วฝักยาว ถั่วแขกบ้านเราเรียกถั่วแขก ทอง ได้หัวอะไรนั่นเอง หัวอะไรนั่นนี่เขียวๆตัวเอง
คอลี่จะมาหัวอะไรล่ะ
มอคคอลี่มอคคอลี่ หัวใหญ่มาก คุณนายกำลังเลือกแอปเปิลกับมะเขือเทศ แอปเปิลแอปเปิล แอปเปิลลูกโตๆ
3,70 6,20.
เต็งไม่กินแอปเปิลเหรอ เอ็งไม่เอาแอปเปิลเหรอเอาแอปเปิล
ก็นี่ไงมาแล้วนี่ไง
เขียว พา FC เดินเที่ยวตลาดหน่อย
ไปสิคะ
ไปสิคะ เดี๋ยวถือให้ค่ะ
รออะไรล่ะ
ไป ให้คุณนายพาเดิน ดูฟักทอง ดูผักสดๆมอคคอลี่ นี่ฟักทองค่ะ <laughs> มีหลายๆแบบ
Czyste, ale nie twarda skóra.
แตงสดๆ ผักสดๆ ผักชีอันนี้ไว้ใส่น้ำซุป ฟักทอง ฟักทองเขียวๆอย่างนี้ไม่ค่อยมัน ถ้าลูกแดงๆมันมาก ดูฟักทอง
อันนี้ห้าจริง
อันนี้ก็ฟักทอง
อันนี้ห้าโน้นหก
เอาอีกไหมล่ะ
ไม่เอาไม่ทานกิน ผลไม้ไม่สด
อันนี้ผลไม้ไม่สด อันนี้นมโยเกิร์ต มีนมมีโยเกิร์ตด้วย วางขายเหมือนบ้านเรา มีข้าวโพดด้วยจ้ะ อันนี้ลูก คือจังหมักเล็บแมวบ้านเฮาสมๆ หมักเล็บแมว นี่แอปเปิ้ล อู้เห็ด เห็ดออกแล้วจ้ะ
แพงมาก26ไปหาเก็บกินดีกว่าปะ
อันนี้ลูกสมอง โอ้ถั่วร้านนี้ของบ้านนี้สด ก็ขายเหมือนบ้านเรา
ตั้งโต ดูถั่ว
เขาเอาหัวไปทำน้ำซุป ตลาดเหมือนบ้านเราเลย ชุดนอนสวย <laughs> สีชมพูสวย เท่าไหร่20เท่าไหร่20ป่ะ20สล็อต ลมเย็น เดี๋ยวหน้าหนาวนี่ก็ไม่มีตลาดนัดแล้วจ้า เก่ง
แก่
ทำงาน
แก่ แก่แล้ว
เฮีย ตลาดผักสดมี2ละ3ร้านแต่ก็ หน้าร้อนนี่จะมีเต็มเลยเป็นพืช
อ้วนจริง มันมือสอง
ตลาดมือสองนะ
อืม
ตัวละ5 บาท5 บาท ชุดเด็กก็สวย5 สล็อต นี่3 สล็อต3 สล็อต ร้านดอกไม้ก็มี คุณนายช้อปปิ้งค่ะ หนาวกำลังหนาว นี่ร้านดอกไม้ พาไปดูดอกไม้สวยๆกระเช้าสวยๆ โบสถ์สวยๆจ้า FC มายืนโบสถ์สวยๆกับคนสวยๆหน่อย คนสวยน่าไปยืนตรงนั้นหน่อย อันนี้โบสถ์คู่ สวัสดีค่ะ บอก FC กดติดตามกด Subscribe บ๊ายบาย
โดนยาย
<laughs>